สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มหนูพุกใหญ่ น้องตะวันนะครับ วันนี้ก็ เตรียมจับหนูส่งให้ทีมงานนะครับทางอำเภอ ทางห้วยทับทันนะครับ อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เตรียม อันนี้เราก็จะจัดส่งไปทางทีมงานว่าต้องการอยู่สามสิบชุดเพื่อทดลองเลี้ยงนะครับ เราก็เลยมาจัดให้เดี๋ยวไปส่งให้ถึงที่นะครับ วันนี้ก็เนี่ยเริ่มจับกันเลย ไหนกิตตินันครับดูเนี่ยอ่าโอเคนี่คือโครงสร้างตัวผู้นะครับที่จัดให้ ไม่ต้องห่วงครับ โอเคเดี๋ยวยังไงจับเสร็จเดี๋ยวช่วยจับก่อนเดี๋ยวจับเสร็จยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเคครับ นี่กำลังจัดเตรียมให้ลูกค้านะครับ อันไหนโกโก้ขอดูหน่อยดูไซส์นะครับ อ่าเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับของฟาร์มน้องตะวันโครงสร้างมาอันดับหนึ่งนะครับ สามสิบชุดพร้อมจัดส่งนะครับ อ่าให้เดี๋ยวเราค่อย แน่นๆครับหนูสองเดือน ตัวผู้ใส่สองกรงครับกรงละสิบห้า ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับไม่ต้องห่วง นี่ดูบางทางนะครับ นี่เป็นบ่อหนูขุนของเรานะครับ ที่จัดให้ ที่รองรับเพื่อ ขุนหนูเพื่อให้ลูกค้านะครับได้นำไปเลี้ยงนี่จะเป็นบ่อตรงนี้ทั้งหมด นะครับ ให้ดูโดยรวมๆเดี๋ยวให้ทางการจับหนูไปก่อนละกันเดี๋ยวจะพาเดินดูหนู นะ อ่าโอเคครับตอนนี้ก็ขึ้น รถเรียบร้อยแล้วนะครับ รอแค่ไปลงเดี๋ยวแจ้งทาง ทีมงานที่รอไว้อยู่เดี๋ยวจะจัดการไปลงให้วันนี้จัดไปที่สามสิบชุดนะครับให้ทีมงานทาง ห้วยทับทันนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปถึงที่ยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณครับ อ่าโอเค ตอนนี้ได้มาถึงที่ฟาร์มแล้วนะครับ ที่ตำบลผักไหมนะครับบ้านสิงห์ไทย ก็เตรียมพร้อมครับที่จะเอาหนูลงนะครับเดี๋ยวดูระบบการจัดการว่าเป็นยังไง โอเคเลยครับสมบูรณ์แบบมากนะครับพร้อมเช็คน้ำนะครับ สวยมากครับ โอเคเลยนี่ครับทำทำทำได้สวยงามมากครับ
ได้ประมาณสามวัน ก็เลยอยากลองว่าไอ้น้ำมันมันเป็นของที่จะ ตอนแรกใส่แล้วเอาไปดูตัวมายามันก็ยาน้ำไม่อยู่เนาะ
หนูพ่อแม่พันธุ์ที่เราจัดเตรียมมาให้นะครับ งานเดี๋ยวขออนุญาตลงหนูก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับผมครับ อ่านี่กำลังลงหนูนะครับลง ตัวผู้นะครับขอก่อน อาจจะมืดนิดนึงนะฮะ วันนี้พาผู้จัดการมาส่งหนู ของแท้ปกติไม่เคยออกไปไหนนะครับมีวันนี้ยอมมาอย่างนี้ครับพี่กิตินัน
เรียกว่าสุดยอด
ปกติไม่ไม่ยอมออกไปไหนเลย
โอ้โห ไม่น่าไปก็เจอเลย
คือเหมือนว่าถ้าถ้าผมผมเองผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้ได้อยู่หลัก อ่าโอเคตอนนี้เราก็ลงเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับให้กับทีมงาน
ที่เคยนี้ลองดู
อำเภอห้วยทับทันนะครับอ่าเดี๋ยวคุยกับเจ้าของฟาร์มหน่อยครับสวัสดีครับพี่ อ่าพี่ชายอ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างทำไมถึงอยากเลี้ยงหนูพี่ลองดูแล้ว
ก็ ลองผิดลองถูกครับคนเราถ้าไม่กล้าก็ไม่ก้าว
อืม ใช่ใช่ใช่ตอนนี้พี่ลงไปสามสิบชุดเนาะครับ
ครับ
ตอนนี้ถามว่าถ้าคนต้องการสนใจอยากเลี้ยงหนูเข้ามาดูได้เลยนะตอนนี้เนาะ
ได้เลยครับได้
อ่าได้เลยนะครับเพราะพี่แกก็ไปศึกษาดูที่ฟาร์มมาพอสมควรมีความรู้มีอะไรพอสมควรนะครับอ่ะอยากฝากชื่อฟาร์มเดี๋ยวป้ายฟาร์มยังไม่มีเนาะ
ครับ
อ่ะตั้ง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 ชื่อฟาร์มหรือยัง
เราจะเอาวีระฟาร์ม
อ่านี่วีระฟาร์มนะครับขอบอกสถานที่นิดหนึ่งแล้วกันครับพี่
ครับสามสิบเก้าหมู่หนึ่งครับตำบลผักไหมอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับ
สถานที่ตั้ง อ่า ครับ โอเคครับ ตำบลผักไหมนะครับ ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับหมู่บ้านชื่อบ้านอะไรครับ
บ้านสิงห์ไข่ครับ
บ้านสิงห์ไคนะครับโอเคขอขอเบอร์ติดต่อด้วยครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ข้างล่าง
ศูนย์เก้าสามศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าสามศูนย์อะไรฮะ
หกห้าหก
หกห้าหก
หนึ่งหนึ่งสี่ครับ
หนึ่งหนึ่งสี่นะครับโอเคครับใครสนใจอยากเลี้ยงหนูนะครับหรือต้องการบริโภคหนูสนใจเข้ามาดูได้ที่นี่ได้เลยนะครับฟาร์มนี้นะครับเริ่มต้นอยู่ที่สามสิบบ่อนะครับแล้วพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีพัฒนาไปเรื่อยจะสานต่อเกี่ยวกับเนี่ยตรงนี้นะพื้นที่ตรงนี้
ตรงนี้แหละจะรอรับ
ยอดไปเรื่อยๆ
นี่นะครับจะต่อยอดไปเรื่อยนะครับ
จะทำเร็วๆนี้แหละ
โอเคครับไม่ต้องห่วงครับสนใจเข้ามาดูงานที่นี่ได้เลยสามารถศึกษาดูงานที่นี่ได้เลยนะครับ
ได้ผล
ใช่ครับ
การการจัดการระบบถือว่าสุดยอดมากนะครับการจัดการระบบได้ดีมากครับระบบน้ำอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้ นะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
โอเคยังไงต้องขอบคุณพี่มากนะครับผมขอบคุณครับ